ผมรู้สึกเหมือนโดนอะไรต่อย คือเจ็บๆวะ ปะคาเอ้ยเพื่อน
เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ จากที่ผมได้ลั่นวาจาเอาไว้ที่บางแสนครับว่าจะพาเพื่อนๆออกไปแคมปิ้ง คลิปนี้ครับเราจะไปแคมปิ้งที่นครนายก ธรี ริเวอร์ แคมปิ้ง เสน่ห์ของที่นี่ก็คือลำธารหรือว่าแม่น้ำทั้งสามเส้นเนี่ยจะมาวนเวียนอยู่หน้าเต็นท์เราครับ จะมีกระแสน้ำไหลเชี่ยว มีกิจกรรม adventure ล่องแก่ง สำหรับมือใหม่ครับ ตัวผมเองก็ยังเป็นมือใหม่ นี่เป็นการออกมากางเต็นท์แคมปิ้งครั้งแรกในชีวิตเลยครับ ผมเลือกสถานที่เอกชนก็เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับธรรมชาติ อนาคตเนี่ยเราจะไปสถานที่ยากๆ ไปอุทยาน ไปแบบให้หนาวเหน็บเนื้อเลย เอาละเดี๋ยวเราไปเก็บปลาเก๋าเดินทางกันเลยครับ บ้าบอ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ครับที่กำลังจะเตรียมตัวไปแคมปิ้งเนี่ยแต่ยังไม่มีอุปกรณ์หรือว่าความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอพร้อมขนาดนั้นลองไปสถานที่ที่มีอุปกรณ์เช่ายืมหรือว่าบางที่เนี่ยมีเช่าครบตั้งแต่ตัวเต็นท์เลยนะลองไปก่อนถ้าเกิดชอบจริงๆเนี่ยค่อยเอาเงินเนี่ยไปซื้อสิ่งที่เราอยากได้ค่อยซื้อตอนที่เรามั่นใจว่าเราชอบการแคมปิ้งแบบนี้ดีกว่าครับดีกว่าไปซื้อมาเลยแล้วลงไปทีเดียวเนี่ยแล้วเราไม่ชอบอย่างเงี้ยเจ๊งนะเขาเรียกว่าเข้าเนื้อนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นดูก่อนนี่ผมก็เป็นครั้งแรกเลยไม่ได้มีอะไรไปมากมายเลยครับลองไปก่อนเดี๋ยวรู้กันครับไปครับ เอาเลยครับสวัสดีเช้าวันเดินทางครับเพื่อนๆอยู่กับผม JABB MILLER นะครับรายการไลฟ์สไตล์ท่องเที่ยวที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยออกเดินทางไปพร้อมๆกันเพราะนี่คือรายการหาเรื่องเที่ยวแคมปิ้งไปกันครับ
ผมรู้สึกเหมือนโดนอะไรต่อย คือเจ็บๆวะ นั่นไง ปะคาเอ้ยเพื่อน โอ้โหสิกรรมกันเด้อ อื้อหือ ไป เดินทางกันต่อครับ นี่แหละครับ ธรรมชาติทักทายผมละ โห เปิดหัวมา โดนผึ้งอ่อย อีนักเป็นอีอีนักเป็นอี กูเห็นอบอีนักอยู่หลังบ้าน โอ้เจ็บ หามึงเอ้ย ออกจากป่าไหนมาพอสิบโลเลยไหม
เอาละครับสำหรับเส้นทางในการขับขี่นะครับเดี๋ยวผมขอขึ้น minimap แบบ Visual Effect นะครับแบบชัวร์ๆเลยครับ ผมก็ได้ปักหมุดเอาไว้ที่ Three River นะครับระยะทางเนี่ยไม่ถึงร้อยโลครับแค่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองวิ่งออกจากบ้านที่เส้นถนนฉลองกรุงนะครับมุ่งหน้าเข้าเขตหนองจอกนะครับวิ่งบนถนนหมายเลข สามศูนย์สามห้า เรียบนาง สิบสอง ยอกเรียบคลอง สิบสาม นะครับตรงไปเรื่อยๆครับเพื่อไปเชื่อมเข้ากับถนนเส้นหลักเส้น สามศูนย์ห้า นะครับรังสิตนครนายกเราก็จะวิ่งบนถนนเส้นนี้ยาวไปเลยครับยาวไปตามทางจนถึงแยกสุพรรณเราก็งงเอ๊ะไปคอนยกทำไมมีแยกสุพรรณมันเป็นชื่อนะครับแยกสุพรรณิกาเราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อเลี่ยงเข้าตัวเมืองนครนายกนะครับขับไปบนถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง ระยะทางเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลนะครับเพื่อเชื่อมเข้ากับถนนเส้นหลักเส้น สองศูนย์สี่เก้า ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่ สองศูนย์สี่เก้า นะครับถนนเส้นนี้ก็เป็นเส้นหลักใกล้จะถึงแล้วก็จะวิ่งผ่านตลาดเท่งวินเทจถนนเส้นนี้นี่สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้ชมสักสิบวิแล้วกัน ขับขี่มาจนถึงโค้งนี้ครับโค้งที่มีไฟจราจรเนี่ยให้เราผ่านโค้งนี้ไปแล้วตรงไปยาวๆเลยครับตรงไปจนถึงทางโค้งหนึ่ง มันจะมีป้ายอยู่ขวามือครับแก่งวังกุตภาให้เราเลี้ยวเข้าไปเลยครับขับขี่ไปในเขตชุมชนตรงนี้ขับระมัดระวังนะครับระวังลื่นด้วยเพราะว่าถนนมีทรายเล็กน้อยเดี๋ยวจะแฉลบได้ ถึงแล้วครับ Three River Camping คนเยอะมาก โอ้แต่คนเยอะมากๆจริงๆเลยครับเพื่อนๆ แต่เขาอาจจะยังไม่เช็คเอาท์ คนเยอะจัดเลยอะ นั่นแหละครับด้วยความที่มาแต่เช้าเพื่อนๆที่มากางเต็นท์กันเมื่อวานยังไม่ตื่นกันเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นดูความสวยงามของธรรมชาติที่นี่ครับว่ามันจะสวยเหมือนที่เราดูใน YouTube ของพี่ๆท่านอื่นหรือเปล่าจะได้หาทำเลสวยๆกางเต็นท์นะครับรอให้เพื่อนๆตื่นมาเก็บข้าวเก็บของเราก็รอเสียบต่อ ลำธารที่เนี่ยสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆด้วยความที่ location เนี้ยเป็นเส้นทางน้ำสามเส้นอยู่ข้างหน้ามันทำให้ความยิ่งใหญ่และความสวยงามเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกระดับน้ำตอนนี้ยังไม่สูงมากครับแต่ถ้าทางเขื่อนขุนด่านปล่อยน้ำออกมาก็จะทำให้กระแสน้ำแรงขึ้นแล้วก็จะมีกิจกรรมทางน้ำเป็นกิจกรรม adventure ล่องแก่งพายเรือคายักโอ้โหที่เนี่ยครบรสจริงๆครับคุณลุงบอกว่าที่เนี่ยจะปล่อยน้ำเป็นช่วงเวลานะครับแล้วก็ที่เนี่ยมีน้ำทั้งปีไม่มีแห้งแล้งเลยมาช่วงไหนก็สดชื่นครับ
อากาศที่นี่ดีเมื่อคืนหนาว แต่กลางวันมันจะร้อน
แต่แต่กรุงเทพเริ่มเย็นแล้ว
เหรอ
ใช่ตอนผมจองอ่ะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวน้องเนี่ย แนะนำเนี่ยแถวแถวเนี้ย ใต้ต้นเนี่ยมันจะร่มเช้าร่มบ่าย
อ๋อดีเลยตรงเนี้ย
อ่า คือที่เนี่ยถ้าหน้าแล้งอ่ะน้ำตกสาริกาวังท้ายน้ำจะไม่มีแต่เนี่ยจะมีตลอดแต่ที่ว่าวันธรรมดาก็ไม่มีนะแต่ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะปล่อยนักท่องเที่ยว
อ๋ออ๋อก็คือมาเสาร์อาทิตย์เห็นน้ำแน่นอนอืมแต่นี่ก็ถือว่ายังมีเยอะในระดับหนึ่งอยู่
แต่เขื่อนอ่าเขื่อนทุกอย่าง อ่า
เดี๋ยวพอได้ถ่ายรูปสวยงามอยู่
ไฟที่รถเนี่ย มันจะเป็นออฟเลยอ่ะ
อ๋อ แต่ถ้าผมมาคืนนี้คนเดียวก็ไฟก็มีของตัวเองหลอดสองหลอดเปล่า
ไม่ผมมีไฟสนาม
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยว
แจ๋วเลยครับ
อ่า
ก็เห็นเพิ่งอัพรถคันเนี้ย
อ่า
เพิ่งตั้งใช่ไหม
อุ้ยตั้งนานแล้ว
แต่เห็นว่ามันเพิ่งเพิ่งเต็มระบบใช่ไหม
ใช่เพิ่งเต็มระบบ
อ๋อเปิดทุกวัน
คือเมื่อก่อนเนี่ยขายกาแฟข้างล่าง
คุยกับคุณลุงสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินเล่นแล้วก็สั่งกาแฟมาทานสักแก้วแล้วกันนะครับจะได้ตื่นตาตื่นใจขึ้นมาหน่อย ไหนเมนูเอ่ยอ๋อเนี่ย ทำไมมันมีเมนูน้ำผึ้งไหมครับ พอดีผมขับมาแล้วโดนผึ้งต่อยก็เลยแค้นนิดนึงต้องกินน้ำผึ้งเออ อ่าได้หวานน้อยนะครับผมทานข้าวด้านในนะ โอเคครับขอบคุณมากครับ หวานนะ <laughs> ขอบคุณครับพี่
เนี่ยถ้าสาวเรียกร้อง
<laughs> เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มข้าวเดี๋ยวผมมาสั่งอีกทีโอเคนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพื่อนๆทานข้าวสักแป๊บหนึ่งนะครับทานข้าวจิบกาแฟพูดคุยกับคุณลุงคุณป้าที่เนี่ยน่ารักมากเลยนะครับน่ารักทุกคนเลยพูดจาไพเราะโอ้โหพูดคุยสนุกครับเดี๋ยวเราก็ใกล้เวลาจะได้ลงเต็นท์ละรอเพื่อนๆเก็บของตอนนี้ก็เก็บไปกันเยอะแล้วใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะเดี๋ยวขอเติมพลังหน่อยครับจะได้ลุยงานลงเต็นท์ครับ เอาละครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ได้เวลาของเราแล้วเราจะลงเต็นท์ตรงนี้แหละแต่ข้อผิดพลาดของผมครั้งนี้ก็คือมันเป็นหินและผมไม่ได้ซื้อแผ่นรองนอนมาสองมันเอียงผมนอนในระดับที่ฝืนแรงโน้มถ่วงของโลกอันนี้เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมเลยนะครับถ้าเพื่อนๆจะกางเต็นท์ต้องดูให้ดีนะครับอุปกรณ์ที่เราเอามานั้นมีครบหรือเปล่าแล้วก็การเลือกที่จะลงเต็นท์เนี่ยควรเลือกที่ที่มันเสมอเรียบนะครับเดี๋ยวเวลานอนมันจะนอนเอียงแล้วมันจะฝืนธรรมชาติของมนุษย์ตัวผมเนี่ยไม่มีแผ่นรองนอนไม่ควรเลือกกางตรงนี้ด้วยซ้ำก็ล่อบนหินซะไม่ได้คิดเลยครับว่ามันจะนอนเจ็บหลังขนาดนี้มันแบบจักกะจื๋ยหลังมากเลยครับปวดหลังมากๆแต่ไม่เป็นไรครับเอา feel ครับไม่เอาสบายเป็นยังไงล่ะบรรยากาศเอาไว้ก่อนรายละเอียดที่พักครับค่าบริการที่เนี่ยสองร้อยบาทต่อคนต่อคืนนะครับเด็กๆห้าขวบถึงสิบเอ็ดขวบหนึ่งร้อยบาทต่ำกว่าห้าขวบเนี่ยพักฟรีนะครับมาเช็คอินได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมก็มาเช้าๆเลยมีห้องน้ำให้แยกชายหญิงนะครับห้องน้ำห้องส้วมเนี่ยแยกกันดีมากๆเลยครับประกอบอาหารได้ครับแต่ห้ามใช้เตาไฟฟ้านะครับสัญญาณโทรศัพท์มีทุกเครือข่ายเลยครับมีจุดต่อปลั๊กไฟนะครับหากใครไม่เอาปลั๊กมาก็มาเช่าได้ครับที่นี่มีบริการให้เช่าเยอะแยะเลยครับ บรรยากาศหน้าเต็นท์เราก็จะประมาณนี้ครับสวยงามมากๆเลยน้ำเนี่ยใสจริงๆเลยครับเพื่อนๆเห็นเจ้าปลาตัวเล็กตัวนั้นไหมครับปลากระสูบตัวเนี้ย มันทำให้ผมเสี้ยนมากๆเลยครับนึกย้อนกลับไปวัยเด็กนะสมัยที่วิถีชีวิตเรายังเป็นแบบ เด็กน้อยบ้านนอกอ่ะเพื่อนๆโอ้โห คิดถึงบรรยากาศแบบนั้นมากๆเลยครับ ยิ่งเห็นบุรุษคนนี้เดินมาตีเบ็ดเนี่ยโอ้โห ใจผมนี่พองโตเลยครับ อยากจะแบบสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นสักครั้งหนึ่งในชีวิต ตั้งแต่มาอยู่ในเมืองเนี่ยโอ้โห วิถีชีวิตแบบนั้นหายไปเลยครับ ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมต้องขับรถเข้าไปในเมืองครับ ไปหาซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์ แต่ไม่ใช่แบบไปซื้อเบ็ดอันใหญ่โตมานะ เอามาทำกันเล็กๆก่อน เดี๋ยว Trip หน้าเนี่ยค่อยจัดเต็มกันนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ไป Let's go
อันนี้เบอร์สิบ แล้วเชือกด้วยน้อง ตัวนี้ใช่ไหม โอเค มาตามนี้อันนี้ คิดตังเลย ห้าสิบบาท ไปชาวแก๊งได้มาแล้ว
พี่มันทำชิ้นเล็กกว่านี้อีกได้ไหมอ่ะหรือว่ามันต้องเอาตามนี้เลยใช่ไปแคมป์ไงผมไม่มีมีดไง เล็กได้นะ เอาหมดนั่นแหละแต่พี่ทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆอ่าขอขอกลางอีกขอกลางอีกนั่นแหละ พอยัง พอละขอบมากพี่ ขอบคุณครับ ไปครบ นี่ไม่ต้องกินข้าวเลย
ของที่ได้มาก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะมีพวกเครื่องปรุงแล้วก็เนื้อสัตว์นะครับ ได้หมูมาแล้วก็กุ้งอีกห้าตัวเป็นเป็นเหยื่อนะครับ เหยื่อในการแขวนเบ็ด แล้วก็มีเป็นอุปกรณ์ปิ้งย่าง ตะแกรง แล้วก็อุปกรณ์จุดไฟ ไม่รู้ว่าผมไปจำมาจากไหนว่ากาวร้อนเนี่ยใช้จุดไฟได้ เออ ก็นั่นแหละ แล้วก็มีนี่ครับ อุปกรณ์เสริมกิจกรรมความมันค่ำคืนนี้นะครับ ก็คือเบ็ดนะครับ เราทำเป็นเบ็ดแขวนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหมักหมูก่อน เดี๋ยวมันจะมืดนะครับ แล้วก็เนื้อมันจะเน่าด้วย รีบหมักก็จะได้ไปเดินเล่นดูวิวสวยงามกันครับ หมักหมูก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเพื่อนๆ หมักง่ายๆ เกลือพริกไทย ผงปรุงรสแล้วก็พวกซอสต่างๆนะ หมักเท่าที่มีจริงๆแล้วขาดกระเทียมแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันอร่อยด้วยบรรยากาศ เป็นยังไงอะถ้าไม่ไหม้นะนะ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงหัวค่ำนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงดนตรีกับเสียงธรรมชาตินะครับ จะได้รู้ว่าเสน่ห์ของการมาแคมปิ้งเนี่ย ไม่ใช่ความสะดวกสบายครับ แต่เป็นการ เติมเต็มหัวใจ มันคือธรรมชาติครับ
Let's go เป็นตะมันแท้สูตร อันนี้มาจากตรงไหนอ่ะพี่ มาจากฝั่งนู้นเลยเหรอ โอ้พักอยู่ที่นี่เปล่า ไม่อ๋อมาเช้าเย็นกลับไม่ได้แคมป์เหรอ เสียวไหม ครั้งแรกเราเล่น
เพิ่งปล่อยครับพี่มันเหมือน
แต่ช่วงกลางวันมันปล่อยมาสูงแล้วแหละ มันเพิ่งลดลงไป
พอน้ำปล่อยมันก็ออกกันมาเลยครับ
มัดเป็ดก่อนที่มันจะมืด เอาละครับเพื่อนๆครับ ต่อจากนี้เพื่อนๆจะได้ชมวิดีโอแบบสไตล์แคมปิ้งฝรั่งนะครับ ผมก็งงมากไปดูว่า เอ้ย เขาไม่พูดอะไรเลย แต่คลิปมันน่าสนใจเว้ย คือเรานั่งดูการใช้ชีวิตของเขาแบบไม่พูดไม่จาเลย ฟังเสียงแบบ เอส เอ็ม อาร์ หรอ หรือว่าอะไร แบบนั้นแหละครับ ฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงนก ฟังเสียงแม้กระทั่งแมลงเล็กๆ นั่นแหละครับ มันฟินจริงๆเลย เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ไปยาวๆเลยครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็กดซับด้วยนะครับ หากชอบสไตล์การทำคลิปแบบพูดต้นคลิปหลังคลิปไม่พูดอะไรเลย ก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ทราบข้อมูลก่อน แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศในตอนจบก็จะได้ฟินกันไป ขอบคุณมากครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย เขียวไหมครับ ผมจะถอดรองเท้านะ เพราะว่าถ้าใส่รองเท้ามันลื่น โอ้ยเจ็บตีน ค่อยๆลงไปทีละขา ชุบเรียบร้อย เช้าแล้ว ไม่ได้ไปดูเบ็ด
น้ำลดเยอะ เหยื่อหาย เหยื่อหาย เชี่ยเบ็ดหาย เออว่ะ หายไปเลย หายไปเลย เอามาหาเอ้ย เอออยู่ อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ไหลไปนู่นเลย สดชื่น แต่ข้างๆก็ยังนอนกันอยู่ พี่น้องลาดกระบังก็ นอนกันอยู่ ตื่นมาทำบ้าอะไรแต่เช้าแล้ว พูดอะไรของมัน